การตั้งค่า ในการตั้งค่าผู้จำหน่ายนั้นสามารถเข้าถึงโดย กดจากแถบด้านซ้ายหรือจากเมนูลัด ในหน้าหลักของผู้จำหน่ายแสดงส่วนการค้นหา แบบปกติและแบบละเอียด โดยสามารถค้นหาจาก รหัสผู้จำหน่าย เลขประจำตัว ชื่อผู้จำหน่าย เงื่อนไขการชำระเงิน โทรศัพท์ หรืออีเมล ในส่วนด้านล่างจะแสดงรายชื่อผู้จำหน่ายทั้งหมด หากผู้ใช้ต้องการสร้างผู้จำหน่ายใหม่ ทำโดย กดเข้าไปที่สร้างผู้จำหน่าย ระบบจะแสดงให้เลือกประเภทของผู้จำหน่ายแบบบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ในส่วนของบุคคลธรรมดา ทำการกรอกข้อมูลพื้นฐานผู้จำหน่ายแบบบุคคลธรรมดา โดยกรอกเลขประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษี คำนำหน้า สกุล โทรศัพท์ อีเมล เงื่อนไขการชำระเงิน ระบุที่อยู่ ในส่วนของรายการสินค้านั้น จะแสดงต่อเมื่อได้ทำการตั้งค่าในส่วนของสินค้า จากนั้นทำการกดบันทึก